الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله اللهم رب هذا التام آت محمدا الوسيلة محمدا الذي وعدته. الحمد لله الحمد لله ينجي المؤمنين ويمحق ويذل الكافرين. أحمده سبحانه والحمد واجب له في كل حين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها الفوز يوم الدين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله خاتم النبيين وإمام المتقين ورحمة الله للعالمين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه الغر الأبرار الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الحمد لله ชุกรต่อ Allah กับวันเวลาที่เราเข้าสู่ในศักราชใหม่ ฮิจเราะห์ 2447 กับเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆ ที่เราจะต้องระลึกเพื่อการขอบคุณอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى พี่น้องครับ การระลึกถึงเนืมัตของอัลลอฮ์เป็นหน้าที่ของผู้ศรัทธา เพื่อจะได้นำเรา ไปสู่การขอบคุณพระองค์ อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้ตรัสถึง เรื่องราวในอดีต อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะละกัดอัรซัลนามูซาบิอายาตินา อันอัคริจกอมะกะ มินัลซุลุมาติอิลันนูร วะซักกิรฮุมบิอัยยามิลลาห์ อินนฟีซาลิกะละอายาติลิกุลศับบารินชะกูร วะซักกิรฮุมบิอัยยามิลลาห์ในอายัดนี้อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าจงเตือนพวกเขาให้ระลึกถึง วันต่างๆของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى อัยยามิลลาห์ หมายถึงนิอามุลลอฮ์หมายถึงเนืมัตของพระองค์ วะวะกาอิอุฮูฟิลอุมัมิสซาลิฟะห์ เนืมัตของอัลลอฮ์ และเหตุการณ์ต่างๆที่เคยเกิดขึ้นกับประชาชาติก่อนหน้านี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม อายัดนี้กำลังพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม และประชาชาติของท่านในวันที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ทำให้ท่านและบันิอิสราเอลปลอดภัยจากฟิรเอาน์ ซึ่ง การปลอดภัยการรอดพ้นจากการทรมานจากการกดขี่ของคนที่อธรรมอย่างฟิรเอาน์ ถือว่าเป็นเนืมัตที่ใหญ่หลวง เราที่ไม่ได้เป็นประชาชาติของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม แต่เราเป็นผู้ศรัทธา เป็นผู้ศรัทธาเช่นเดียวกันกับประชาชาติของท่านนบีมูซาเรายินดี กับเหตุการณ์นี้ด้วย เรื่องราวของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามมีปรากฏอยู่หลายที่ในอัลกุรอานุลกะรีม ใครที่อยากจะทราบเรื่องราวที่ท่านนบีมูซาหนีจากฟิรเอาน์ ลองกลับไปอ่านศึกษาดูในซูเราะตุชชุอารา ตั้งแต่อายัดที่52จนถึง68ที่อัลเลาะห์ตะอาลาเล่าให้เราฟังอย่างละเอียด ว่าเอาไฮนาอิลามูซา อันอัสริบิอิบาดีอินนะกุมมุตตะบะอูน ฟะอัรซะลฟิรเอานุฟิลมะดาอินฮาชิรีน อินนะฮาอุลาอิละชิรซิมะตุนกะลีลูน วะอินนะฮุมลาละฆาอิฎูนวะอินนาละญะมีอุนฮาซิรูนฟะอัครจนาฮุมมินญันนาติวะอุยูนวะกุนูซินวะมะกามินกะรีม กะซาลิก วะอวรัสนาฮาบันีอิสราอีล พี่น้องครับ เรื่องราวโดยสรุปการไล่ล่าของฟิรเอาน์ก็คือ อิบนุกะซีรในตัฟซีรของท่านได้อธิบายเรื่องราวเหล่านี้ว่า เมื่อท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามอยู่ในแผ่นดินอียิปต์เป็นเวลานาน ทำหน้าที่ในการเชิญชวนและดะวะห์ บรรดาผู้คนในอียิปต์ให้ยอมรับนับถืออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى และสุดท้ายฟิรเอาน์ ขุนนางบรรดาคนที่สนิทคนที่อยู่ในวังของฟิรเอาน์ยังคงดื้อรั้นและขัดขืน จน หมดหน้าที่ของท่านนบีมูซาแล้ว อัลลอฮ์ตะอาลาก็เลยสั่งให้ท่านอพยพออกจากอียิปต์ ในช่วงเวลากลางคืน สั่งให้ท่านนบีมูซานำบันิอิสราเอลเดินทางออกจากอียิปต์ไปยังทิศทางตามที่ถูกบัญชาเอาไว้นั่นก็คือ เดินทางไปยังฝั่งทะเลแดง ตื่นเช้าขึ้นมา ฟิรเอาน์และบรรดาขุนนางของเขาตื่นขึ้นมาไม่เห็นพวกบันิอิสราเอลก็เลยโกรธจัด พวกนี้จะหนีไปไหน เรียกระดมพล เรียกระดมทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นขุนนางไม่ว่าจะเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นทุกคนรวมตัวกันและไล่ล่า ท่านนบีมูซาและบันิอิสราเอล จนกระทั่ง เดินทางมาถึงใกล้ทะเลแดง บันิอิสราเอล มองไปข้างหน้าเห็นทะเล หันกลับไปข้างหลังเห็นกองทัพอันมหึมาของฟิรเอาน์กำลังตามล่าอย่างใกล้ชิด ไม่รู้จะทำอะไรหยุดนิ่ง ไม่มีทางออก มีคนหนึ่งถามท่านนบีมูซาว่า ยามูซา อัลลอฮ์สั่งให้เรามาทางนี้จริงๆหรือ ทำไมอัลลอฮ์สั่งให้เรามาทางนี้ข้างหน้าเป็นทะเลเราจะไปได้อย่างไร มูซาบอกว่าใช่ นี่แหละคือเส้นทางที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى สั่งให้เราเดินทางมา سبحان الله واقترب فرعون وجنوده ولم يبق إلا القليل فعند ذلك أمر الله نبيه موسى أن يضرب بعصاه البحر อัลลอฮ์ตะอาลาก็เลยมีคำสั่งหลังจากที่เห็นแล้ว ว่าฟิรเอาน์อยู่ข้างหลัง ข้างหน้านั้นมีมูซาอยู่ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ข้างหน้ามีทะเลอยู่ فأتبعوهم مشرقين فلما ترى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون พวกของมูซานี่สิ้นหวังแล้ววันนี้เราคงจบแค่นี้แล้วเราคงตายแค่นี้แล้ว กาลกัลลา มูซาบอกว่าไม่ ไม่มีทางอย่างแน่นอน อินนะมะอียร็อบบีซะยะฮดีน ฉันมีอัลลอฮ์ พร้อมๆกับฉันนั้นมีอัลลอฮ์มีพระเจ้าของฉันที่จะชี้ทางฉัน ว่าเราจะเอาตัวรอดกันอย่างไรฟะเอาไฮนาอิลามูซา อัลลอฮ์จึงมีวะฮยูแก่มูซาว่าอันิดริบบิอาซากัลบะฮร จงเอาไม้เท้าของเจ้าตีไปยังทะเล ฟัมฟะละกะ ฟะกานะกุลฟิรกินกัตฏอดิลอาซีม ทะเลจึงแตกออกแยกออกเป็นทางให้บรรดาบันิอิสราเอลเดินเข้าไปกลางทะเลยะกูลุอิบนุอับบาส รฎิยัลลอฮุอันฮุมะ صار البحر 12 طريقا لكل سبط طريق وبعث الله الريح إلى قعر البحر فلفحته فصار يبسا كوجه الأرض อิบนุอับบาสบอกว่า ทะเลแตกออกเป็น12เหมือนเป็น12ทางเดิน แต่ละช่องที่ทะเลแตกออกเป็น12ช่องเนี่ยก็คือให้เผ่าอิสราเอลบันิอิสราเอล12กลุ่มเดินไปกลุ่มที่1เดินไปเส้นที่1กลุ่มที่2เดินไปเส้นที่2แล้วอัลเลาะห์ตะอาลาส่งลมมา ส่งลมพัดมาทำให้พื้นดิน ที่ เพิ่งเริ่มจะแตกออกจากทะเลเนี่ยแห้งสามารถที่จะเดินไปท่ามกลาง ดินแดนเหล่านั้นได้ มาชาอัลลอฮ์ฟัดริบละฮุมตรีกันฟิลบะฮริยะบะซันลาตะคาฟุดะรกันวะลาตัคชา ในขณะที่ฟิรเอาน์ ก็ไล่ตามมาติดๆและไล่มาจนถึงกลางทะเล สุดท้ายอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى บอกว่าวะอัซลัฟนาซัมมัลอาคารีน ทำให้ศัตรูมาติดกับ วะอันญัยนามูซาวะมันมะอะฮูอัจมะอีน และทำให้มูซาและพรรคพวกของมูซารอดปลอดภัยทุกคน ซุมมะอัฆรักนัลอาคารีนในขณะที่กองทัพของฟิรเอาน์นั้นต้องจมลงไปในทะเลอินนะฟีซาลิกะละอายะตัน วะมากานะอักซารุฮุมมุอ์มินีนวะอินนะร็อบบะกะละฮุวัลอาซีซุรเราะฮีม พี่น้องครับ อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้ช่วยเหลือนบีมูซาบันิอิสราเอลและบรรดาผู้ศรัทธาที่ปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม ไม่มีใครที่พินาศเลยและพระองค์ได้จมฟิรเอาน์และไพร่พลของเขาไม่มีคนไหนที่รอดพ้นจากทะเลแดงไปได้สักคนหนึ่ง พี่น้องครับ บทเรียนจากเรื่องราวของฟิรเอาน์และมูซานี้สอนอะไรกับเราบ้าง สอนให้เรารู้ว่าอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى จะทรงช่วยเหลือบรรดาผู้ศรัทธา ในยามที่วิกฤตที่สุดเราอย่าลืมอัลลอฮ์ เหมือนที่มูซาอะลัยฮิสสลามประกาศต่อหน้าประชาชาติของท่านว่า อินนะมะอียะร็อบบี เรามีอัลลอฮ์ เรามีพระเจ้าของเรา ซะยะฮดีนอัลลอฮ์จะให้ทางออกกับปัญหาที่เกิดขึ้นในหมู่พวกเรา แน่นอนความศรัทธาอัลอีมาน เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เรารอดพ้นจากวิกฤตและปัญหาต่างๆไม่ว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือรักษาอีหม่านของเราให้เข้มแข็ง ดูแลสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความศรัทธาให้ดีที่สุด ฟัดอุลลอฮ์ มุคลิซีนละฮุดดีน มอบหมายต่อ Allah سبحانه และ تعالى ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ยึดโยงกับ Allah سبحانه และ تعالى อิบาดะห์ต่อพระองค์อย่าได้ตั้งภาคีอย่าได้ชิริกกับ Allah سبحانه และ تعالى และแน่นอนที่สุดบทเรียนที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือซุนนะตุลลอฮ์ กำหนดการของ Allah วิถีที่ Allah سبحانه และ تعالى กำหนดมาในโลกนี้ก็คือพระองค์จะไม่ปล่อยคนที่อธรรม แม้ว่า อาจจะต้องใช้เวลา แต่สุดท้ายแล้ว คนที่อธรรมต่อมนุษยชาติจะต้องเจอกับบั้นปลายที่เลวร้ายในขณะที่บรรดาคนที่เป็นผู้ศรัทธาต่อ Allah سبحانه และ تعالى ที่ถูกกดขี่ จะได้รับความช่วยเหลือ ให้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم เหมือนที่ Allah Ta'ala ทำลาย ฟิรเอาน์ และพรรคพวกของเขาให้ล่มจมลงไปในน้ำทะเลในขณะที่ บรรดาบันิอิสราเอลและท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามวะนุรีดุอันนะมุนอะลัลลซีนะสตุฎอิฟูฟิลอัรฎวะนัจอะละฮุมอะอิมมะตัน วะนัจอะละฮุมุลวาริซีนวะนุมักกินะละฮุมฟิลอัรฎวะนุริยฟิรเอานะวะฮามานวะจุนูดะฮุมามินฮุม มาคานูยะฮซะรูน บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีม ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون พี่น้องครับเรื่องราวของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามเกี่ยวข้องกับเดือนนี้ เกี่ยวข้องกับเดือนมุฮัรรัม เกี่ยวข้องกับวันที่เราเรียกว่าวันอาชูรอ วันที่10เดือนมุฮัรรัม สำหรับปีนี้ก็คือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ เรื่องราวของมูซาเกี่ยวข้องกับวันอาชูรอปรากฏในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่รายงานโดยอัลบุคารีวะมุสลิมเป็นหะดีษซอฮีห์ อันอิบนุอับบาสรฎิยัลลอฮุอันฮุมาอันนะฮุกาล قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء فقال ما هذا قالوا هذا يوم صالح هذا يوم نجى الله بني إسرائيل من عدوهم فصامه موسى قال صلى الله عليه وسلم فأنا أحق بموسى منكم فصامه وأمر بصيامه ตอนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพมาฮิจเราะห์มาที่มะดีนะห์ ท่านเห็นพวกยะฮูดีถือศีลอดในวันอาชูรอ ท่านก็เลยถามว่าทำไมพวกท่านถือศีลอดในวันนี้ ท่านอาจจะรู้อยู่แล้วแต่ถามเพื่อความแน่ใจว่าทำไมพวกยะฮูดีถึงถือศีลอดเหตุผลอะไรที่ถือศีลอดในวันอาชูรอ พวกยะฮูดีก็เลยบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ดี เป็นวันที่อัลเลาะห์ตะอาลาทำให้มูซาและบันิอิสราเอลปลอดภัยจากฟิรเอาน์ตามเรื่องราวที่เราได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ เพราะฉะนั้นนบีมูซาก็เลยถือศีลอดซุบฮานัลลอฮ์เป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮ์บรรดานบีเวลาที่จะขอบคุณต่ออัลลอฮ์พวกเขาจะทำอิบาดะห์ พวกเขาเฉลิมฉลองด้วยการทำอิบาดะห์ ด้วยการถือศีลอดการถือศีลอดเป็นอิบาดะห์ที่ใหญ่ที่สุด ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสายตาของคนที่รู้จักและเข้าใจเพราะฉะนั้นมูซาถือศีลอดในวันอาชูรอเพื่อเป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى พวกเราก็เลยถือศีลอดตามมูซานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฉันมีสิทธิ์ในมูซามากกว่าพวกเจ้า ฉันใกล้ชิด เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนญาติใกล้ชิดยิ่งกว่าญาติ เพราะบรรดานบีต่างเป็นพี่น้องกันแม้จะต่างแม่ แต่รากฐานของคนที่เป็นนบีก็คือรากฐานเดียวกันนั่นก็คือการเป็นนบีตามพระบัญญัติของ Allah سبحانه และ تعالى รากฐานแห่งอีมานและความเชื่อเดียวกัน ท่านนบีมุฮัมมัดบอกว่าฉันเนี่ยใกล้ชิดกับมูซายิ่งกว่าพวกเจ้า เพราะฉะนั้นคนที่สมควรจะถือศีลอดคือฉันไม่ใช่พวกเจ้า แต่นั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงถือศีลอดและท่านก็สั่งให้บรรดาซอฮาบะห์ถือศีลอดในวันอาชูรอ เป็นการแสดงความรู้สึกร่วม กับการที่ท่านนบีมูซาซึ่งเป็นพี่น้องร่วมศรัทธาของท่าน ปลอดภัยจากฟิรเอาน์ พี่น้องครับนี่คือซุนนะห์ สำหรับวันอาชูรอ วิถีทางที่ปรากฏในหะดีษซอฮีห์จากอัลบุคารีและอิหม่ามมุสลิมเป็นซุนนะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทิ้งเอาไว้ให้เราได้ทำตามเพราะฉะนั้นพยายามได้ถือศีลอดในวันอาชูรอเพราะการถือศีลอดในวันอาชูรอนอกจากจะเป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วผลบุญของมันก็คือการที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะลบล้างบาปหนึ่งปีที่ผ่านมาซิยามุยามิอาชูรออัฮตะซิบุอะลัลลอฮ์อันยุกัฟฟิรัสซะนะตัลลตีกับละฮูอัครญะฮุมุสลิม เพราะฉะนั้นมาร่วมกันทำตามสุนนะห์ของท่านนบีในการต้อนรับวันอาชูรอด้วยการถือศีลอดอาจจะถือศีลอดวันอาทิตย์วันเดียว ก็คือวันอาชูรอวันเดียวหรือใครที่จะถือศีลอด2วันก็ได้เพราะท่านนบียังมีระบุในอีกหะดีษหนึ่งว่าละอินบะกีตุอิลากาบิลินละอะซูมันนัตตาซิ ถ้าฉันมีชีวิตอีกในปีหน้าฉันจะถือศีลอดวันที่9ด้วยเพื่อไม่ให้เหมือนกับพวกยะฮูดี อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิ วะซัลลิมูตัสลีมา อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอาลิอิบรอฮีม อินนะกะฮะมีดุมมะญีด อัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัด กะมาบารักตะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาต วัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุม วัลอัมวาต อัลลอฮุมะأعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين ودمر أعداء الدين وسائر الطغاة والمفسدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم وأصلح قادتهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك المؤمنين المجاهدين الصادقين. اللهم انصر واحفظ المسلمين في غزة وفي سائر فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصرهم على عدوهم. اللهم احقن دماءهم، اللهم احقن دماءهم، اللهم احقن دماءهم. اللهم اشف جرحاهم واكتب أجر الشهادة لقتلاهم يا رب العالمين. اللهم اكفنا أعداءك وأعداءنا بما شئت يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.